ก่อนจะสัมภาษณ์อยากจะให้แนะนำตัวเองก่อนนะคะ
หึฮะเมื่อกี้พูดว่าอะไรอ่ะเออสวัสดียินดีที่รู้จักแล้วกันนะ
ก่อนอื่นเลยยินดีด้วยนะคะที่ได้เป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกจากทั่วโลก
อืม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ผ่านการคัดเลือกอัจฉริยะจาก Genesis Academy
ก็รู้สึกดีใจนะแต่ว่าข้างในมีของกินอร่อยอร่อยใช่หรือเปล่า
มีหลายคนบอกว่าโรงเรียนนี้พิเศษกว่าที่อื่น คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้ Genesis Academy นั้นแตกต่าง
ต้องมีอัจฉริยะสมองเพี้ยนอยู่ข้างในนั้นเยอะแน่
แล้วเคยมีใครบอกคุณหรือยังว่าการจบการศึกษาจริงๆจากที่นี่มีแค่ไม่กี่คนที่เคยทำได้นะ
ๆอืมจำเป็นต้องรู้เรื่องเหรอเรื่องนี้
แต่ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลือกระหว่างจบการศึกษากับช่วยเพื่อนให้รอดจากโรงเรียนแห่งนี้ คุณจะเลือกอะไร
หมายความว่ายังไงอ่ะช่วยเพื่อนให้รอดไม่เห็นจะเข้าใจเลย